สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องว่านนางคุ้มนะคะ ว่านนางคุ้มนี่เป็นว่านที่อยากปลูกมากเลยอะค่ะก็พยายามไปหามาหลายที่หลายครั้งเหมือนกันกว่าจะได้มาก็ถือว่าเป็น บุพเพสันนิวาสละกันนะคะเพราะว่าไปค้นคว้าหา ข้อมูลก่อนที่จะ ไปซื้อหามาปลูกนะคะยิ่งได้เห็นข้อมูลได้ศึกษาได้อ่านเจอข้อมูลก็ยิ่งทำให้อยากปลูกมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ จากข้อมูลที่ไปค้นคว้าหามาก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเราเชื่อกันว่าว่านนางคุ้มถ้าเราปลูกไว้ก็จะช่วยคุ้มครองภัยพิบัติต่างๆได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอัคคีภัยนะคะเพราะเชื่อว่าว่านนางคุ้มหมายถึงการคุ้มครองอยู่แล้วอะค่ะเลยก็ทำให้ชาวบ้านเรียกกันว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะคะ เมื่อสมัยโบราณคนโบราณก็จะนับถือกันมากเลยนะคะเรียกกันว่ามีปลูกกันแทบทุกบ้านนะคะแล้วก็มักจะปลูกไว้หน้าบ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะเราเชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการเฝ้าบ้านได้เป็นอย่างดีอะค่ะ อย่างชื่อที่คนโบราณชอบเรียกกันว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะชื่อนี้ก็มีที่มาที่ไปนะคะ สมัยโบราณก็อาจจะมีอาชีพทำสวนทำไร่กันเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ เห็นเล่ากันว่า เมื่อสมาชิกในบ้านออกไปทำไร่ทำนากันหมดนะคะไม่มีใครอยู่บ้านนะคะแต่เพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็มักจะพบเห็นว่ามีคนแก่ใจดีนั่งอยู่หน้าบ้านเสมอๆนะคะถามไปถามมาก็ไม่มีใครตอบได้ว่าคนแก่คนนั้นเป็นใครแต่ก็มีความเชื่อกันว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของว่านนางคุ้มอะค่ะซึ่งชาวบ้านก็เรียกกันติดปากว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ ก็ยังมีความเชื่อกันว่าเป็นว่านที่มีความเป็นมงคลทางด้านคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆนะคะถ้าเราปลูกไว้ในบ้านจะมีคุณทางด้านคุ้มครองให้บ้านเรือนแล้วก็ผู้เป็นเจ้าของบ้านรอดพ้นจากการถูกไฟไหม้ป้องกันภัยจากโจรผู้ร้ายตลอดจนภัยอันตรายต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายอาณาบริเวณบ้านเรือนของเราอะค่ะแล้วโบราณยังมีความเชื่อ เป็นอย่างมากอีกว่าถ้าเราปลูกว่านนางคุ้มอย่างถูกต้องตามขั้นตอนแล้วนะคะอิทธิคุณของว่านนางคุ้มจะมีค่ามีคุณสูงมากเลยค่ะโบราณ เลยยกย่องว่าเป็นว่านที่มียานว่านนะคะคือเจตพูดนะคะ แม้ว่าในปัจจุบันความเชื่อ เรื่องว่านนางคุ้มอาจจะลดน้อยลงกว่าสมัยก่อนนะคะแต่ก็เชื่อว่า น่าจะยังมีคนนิยม ปลูกว่านนางคุ้ม <laughs> กันเป็นจำนวนมากอยู่นะคะ เพราะว่าเสน่ห์ของว่านนางคุ้มนะคะ คือช่อดอกสีขาวขนาดค่อนข้างใหญ่อะค่ะ ทั้งดอกบานดอกตูม ยิ่งตอนดอกบานสะพรั่งจะเห็นสีขาวเด่นสะอาดตาละค่ะ ตัดกับใบสีเขียวสดใสรูปหัวใจยิ่งทำให้น่าดูแล้วก็น่าชื่นชอบมาก ต้นนี้ก็กำลังลุ้นๆให้มีดอกนะคะ ถ้ามีดอกเมื่อไหร่ก็จะ ถ่ายคลิปเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็ระยะเวลา ของดอกที่บานให้เราได้ชื่นชมก็ค่อนข้างนานทีเดียวเลยนะคะ กว่าดอกจะโรยอะค่ะ ช่อดอกก็ไม่ได้มีเพียงช่อเดียวด้วยอะค่ะ จะมีช่อใหม่แตกออกมาได้อีก แล้วก็เป็นว่านหรือเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่จะเราเรียกได้ว่าค่อนข้างทนทานเลยล่ะค่ะ ถ้า เรา ดูแลเอาใจใส่อย่างจริงๆนะคะ ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี สวยงามตามที่เราต้องการเลยนะคะ เรามาพูดกันถึงลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของว่านนางคุ้มกันดีกว่านะคะ ลำต้นของว่านนางคุ้มจะเป็นไม้ล้มลุกที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ หัวว่านก็จะมีลักษณะคล้ายหอมหัวใหญ่มีสีขาวนะคะ ส่วนที่โผล่ขึ้นเหนือผิวดินก็คือกาบใบแล้วก็ใบอะค่ะ สำหรับใบก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ใบค่อนข้างกลม ปลายใบแหลมคนใบเป็นรูปหัวใจอะค่ะ ขอบใบเรียวเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ เส้นกลางใบและเส้นแขนงใบเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก้านใบยาวมีสีเขียวแก่ค่ะ ใบอ่อนจะมีสีเขียวสดใสม้วนตัวขึ้นมาจากดินนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลี่ใบแก่สีเขียวก็จะเป็นมัน ใบที่ค่อยๆงอกขึ้นมาจากใต้ดินนะเราเห็นแล้วเราก็แบบ มองด้วยความชื่นชอบนะคะ สำหรับดอกนะคะ มีก้านดอกที่แทงขึ้นมาจากกลางกอนะคะ ชูก้านสูง ผลิดอกออกเป็นช่อค่ะ ลักษณะช่อแบบช่อ ซี่ล่มอะค่ะ 1 ช่อก็มีประมาณ 15-22 ดอกนะคะ กลีบดอกจะมีสีขาว มี 6 กลีบ ดอกมีกลีบแคบนะคะ มีการเรียงตัวของกลีบ ดอกแบบจรดกันนะคะ รูปดอกจะเป็นรูปกรวย ปลายแหลม มี 6 กลีบนะคะ ก้านเกสรตัวเมียก็จะอยู่กลางดอก แล้วก็จะล้อมด้วยเกสรตัวผู้ค่ะ ซึ่งมีสีเหลือง 6 อันนะคะ ดอกจะมีกลิ่นหอมนะคะ ลุ้นต้นนี้ให้มีดอกนะคะ แล้วก็จะ นำเสนอคลิปเฉพาะดอกล้วนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ เรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตนะคะ ว่านนางคุ้มชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ เพราะอาจจะทำให้หัวใต้ดินเน่าได้ง่ายค่ะ จึงเหมาะสำหรับดินร่วนซุย แล้วก็ชอบแสงรำไรอะค่ะ หากแดดจัดจ้านเกินไปขอบใบก็จะไม่ดำนะคะ นอกจากประโยชน์ของความสวยงามดอกหอมแล้ว สำหรับสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ไม่พบรายงานว่ามีสรรพคุณทางสมุนไพรแต่อย่างไรนะคะ มีแต่ความเชื่อในเรื่องความเป็นสิริมงคลนะคะ สำหรับเรื่องความเป็นสิริมงคลนะคะ ถือกันว่าเป็นว่านมงคลปลูกไว้ตามบ้านเรือนใดก็เหมือนมีคนผู้เฒ่ามาคอยเฝ้าบ้านให้เรานะคะ เราก็จะนำความเป็นสิริมงคล ความร่มเย็นมาสู่บ้านเรือนเรานะคะ อีกทั้งยังป้องกันอันตรายไฟไหม้และมักจะปลูกคู่กับว่านกุมารทองหรือว่านแสงอาทิตย์นะคะ สำหรับชื่อนอกจากชื่อว่านนางคุ้ม ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ก็ยังมีชื่ออื่นอีกนะคะ ชื่อว่านนางล้อม ว่านไอเฮล บัวเงิน หรือบัวบกอะค่ะ มีความสุขในทุกๆวันและในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ